สวัสดีครับวันนี้มาพบกับอนุวัฒน์นะฮะวันนี้ก็จะมาบอกนะครับเกี่ยวกับพันธุ์อ้อยสิงคโปร์นะครับมีเพื่อนๆถามมาว่า พันธุ์อ้อยสิงคโปร์เนี่ยกับสิงคโปร์น้ำผึ้งอ่ะ มันใช่พันธุ์เดียวกันไหมไม่ใช่นะครับสิงคโปร์น้ำผึ้งเนี่ยผมจะบอกว่า มันเป็นอ้อยตระกูลเปลือกแข็งเนื้อแข็งนะครับ ไปอยู่ทางโซนของพวกสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ นะครับ ส่วนสิงคโปร์โบราณเนี่ยนะครับเป็นอ้อยที่เปลือกนิ่มนะครับเนื้อนิ่มนะครับจะไม่จะไม่ ไม่ใช่สิงคโปร์น้ำผึ้งเลยนะครับจะจะไม่ได้อยู่ในโซนนั้นเลยนะครับ สิงคโปร์โบราณเนี่ยจะอยู่แค่โซนของเขาโซนเดียวเลยนะครับเป็นอ้อยที่เปลือกนิ่มเนื้อนิ่ม ส่วนสิงคโปร์น้ำผึ้งเนี่ยจัดไปอยู่ในอ้อยเปลือกแข็ง เนื้อแข็งโซนสุพรรณบุรีห้าสิบ นะครับอันนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้ด้วยทำความเข้าใจไว้ด้วยว่า มันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกันนะฮะ บางคนบอกว่า สิงคโปร์น้ำผึ้งเนี่ย กินสดเหมือนอ้อยสิงคโปร์โบราณได้ไหม เพื่อนๆลองไปกินดูครับ นะครับผมจะบอกว่ามันเป็นอ้อยเปลือกแข็งนะครับ ถ้าเกิดเปลือกนิ่มก็คือสิงคโปร์โบราณตัวเดียวนะครับ เปลือกนิ่มตัวเดียวเนื้อนิ่มตัวเดียวนะครับไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในโซนของสิงคโปร์น้ำผึ้งเลย สิงคโปร์น้ำผึ้งเนี่ยจะจัดไปอยู่ในโซนพวกอ้อยเปลือกแข็งสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับเปลือกแข็งเนื้อแข็งนะครับไม่เชื่อเพื่อนๆลองไปกินดูได้นะครับ ลองไปเทียบกับสิงคโปร์โบราณนะครับว่าตัวไหนนิ่มกว่านะครับตัวไหนกินง่ายกว่าปอกง่ายกว่านะครับต้องบอกเพื่อนๆไว้ตรงนี้เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆเข้าใจผิดกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาในโซนของฮอร์โมนนะครับ มีเพื่อนๆถามว่าอนุวัฒน์ใช้ฮอร์โมนตัวไหนมั่งนะครับฮอร์โมนผมก็จะใช้พวกอะโมซ่านะครับอะโมเล่ นะครับแค่สองตัวนะครับแค่สองตัวนะครับ ส่วน อ่ายาหนอน ก็ใช้ฟีโนคาร์บตัวเดียวนะครับ ฟีโนคาร์บตัวเดียวส่วนปุ๋ยก็ใช้ ไล่ตั้งแต่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดแต่แขนงนะครับแล้วก็สามสิบยี่สิบเร่งความยาว สิบแปดแปดแปดล่าสุดเสมอเร่งความใหญ่แค่นั้นเองครับ แล้วก็ส่วนฮอร์โมน นะครับมีเพื่อนๆถามว่าฉีดได้ตอนไหน อาโมซ่าฉีดได้ตั้งแต่อ้อยเริ่มย่างป้องเลยครับอาโมเล่ก็เหมือนกันตั้งแต่อ้อยเริ่มย่างป้องเลยครับ นะครับ นะครับ ก็ลองไปหาใช้ดูนะครับแต่เพื่อเพื่อนๆ ใช้สูตรของตัวเองอยู่แล้วมันไม่ค่อยได้ผลก็ลองหันมาใช้สูตรตัวนี้ดูได้นะไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแค่ได้ลองนะครับ ได้ดียังไงก็ทักมาบอกกันมั่งนะครับ แต่ส่วนคนไหนนะครับที่ยังไม่เข้าใจนะครับก็โทรมาสอบถาม หรือทัก ไอ ดี ไลน์ มาสอบถามได้นะครับก็จะให้คำตอบนะครับ ก็วันนี้เราออกกันมาตั้งแต่ตีห้ากว่านะครับมาทำงาน แต่ถ้าเกิดใครทักไลน์มานะครับถ้าเกิดผมยังไม่ได้อ่านแสดงว่าผมไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะครับ แต่ถ้าเกิดผมอ่านแล้วผมตอบไวแสดงว่าผมถือโทรศัพท์อยู่ นะครับเพราะว่าบางทีงานมันก็ต้องรีบอะเนาะ นะครับเพราะว่ามันมันเสร็จตรงนี้เดี๋ยวมีทำอีกที่หนึ่งนะครับ <coughs> ก็โอเคครับ เดี๋ยวก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยยังไงนะครับ เรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องฮอร์โมน เรื่องวิธีการปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องวิธีอะไรต่างๆนะครับ ก็ทัก ไอ ดี ไลน์มาสอบถามกันได้นะครับ นะครับ ก็โอเคครับผม ก็อย่าลืมนะครับว่าสิงคโปร์โบราณกับสิงคโปร์น้ำผึ้ง โคนละสายพันธุ์กัน สิงคโปร์โบราณเนี่ยเขาจะอยู่สายพันธุ์เขาสายพันธุ์เดียวเลย ที่เนื้อนิ่มเปลือกบางน้ำเยอะเนื้อนุ่มนะครับ ส่วนสิงคโปร์น้ำผึ้งจะจัดไปอยู่ในโซนอ้อยสุพรรณบุรี เปลือกแข็งเนื้อแข็ง นะครับ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ